สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุขคนครับ ช่องต้นวิมลชัย Official ครับพี่น้องครับ
แล้ว
มื้อนี้พ้อกันในรถอีกแล้วนะครับ
นอนลงกรุงเทพ
นะครับมื้อนี้สิพานำโชคนะครับ ไปฉีดวัคซีนนะครับ เข็มแรกของนำโชคนะครับมื้อนี้คู่นัดนะพี่น้อง คู่นัดฉีดวัคซีนครับ อยู่บัวใหญ่นะครับ อยู่โรงพยาบาลบัวใหญ่นะครับนำโชคครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
อืม อ่า
ตอนนี้กำลังเดินทางค่ะพี่น้องใกล้ฮอดแล้วค่ะ ใกล้ฮอดแล้ว
ครับ
เราจะเดินทางไปที่โรงเรียนก่อน เพราะว่าเพิ่นนัดไปโรงเรียนเพื่อที่จะไปเช็คชื่อค่ะพี่น้อง
ครับ
แล้วจั่งสิไปอั่นฉีดอยู่โรงพยาบาลบัวใหญ่นะคะ
ครับ อ่า ใกล้ฮอดโรงเรียนแล้วครับพี่น้องครับ
ฉีดไฟเซอร์ ไฟเซอร์
นะครับ เด็กน้อยนะครับ ฉีดไฟเซอร์นะครับเด็กน้อย
แม่นมันมีของเด็กน้อย
นะครับ โอเคครับฮอดแล้วครับพี่น้องนะครับ มาฮอดโรงเรียนแล้วเดี๋ยวคุณหมอสิพาไปโรงพยาบาลบัวใหญ่นะครับครูว่าจั่งใด
เพิ่นบอกว่าไปถ่าอยู่โรงพยาบาลเลยเพิ่นสิพาไปเองว่าซั่น
บ่ให้ผู้ปกครองไปรอที่โรงพยาบาล
อืม
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้ว่ารถเต็มรถหยังเดะล่ะแต่ยายคือว่ารถเต็ม
อืม งั้นนะครับต้องไปโรงพยาบาลอีกพี่น้องตอนนี้มาฮอดโรงพยาบาลบัวใหญ่แล้วครับพี่น้องครับไปฉีดใส่น้อเนาะเด็กน้อยนี่เนาะนะครับ
ขี่เข้าไปเลย
คุณ
รถติด
โอ้
รถติด
หมอคนในร้านมันก็มาฉีดวัคซีน
อุ๊ย อย่าว่าเอาเด็กน้อยไปรวมกับคนหลายเถาะ
ก็ไปฉีดปะ
บ้าเหรอ เรายังไม่ครบสามเดือนเลย
อืม
เพิ่นว่าฉีดให้บ่แหล้ว
โอ้โหไปเหรอ
หัวก็ได้เดือนเดียวหนึ่ง จ้าพี่
หมอบอกว่าผู้ใดติดโควิดแล้วนะครับสามเดือนก่อนเคยฉีดวัคซีนนะครับพี่น้อง
ใช่ เพราะว่ามันมีภูมิอยู่ค่ะ นะคะ ให้ความรู้เนาะ ในคลิปนี้ให้ความรู้พี่น้องนำเนาะ บาง บางคนบางท่านเพิ่นก็บ่รู้
บ่มันเป็นหมูแล้วบ่
อืม <laughs> บ่รู้คือกัน <laughs>
บ่รู้แต่เฮานี่บ่
เอาหาหม้องจอดรถ
สามเดือน
อืม รถหลายแหล้วเนาะ
อืมโอเค stop โรงพยาบาลบัวใหญ่แหละครับพี่น้อง นะครับโรงเรียนอมรศิลป์นะครับบัวใหญ่ นะครับมาฉีดวัคซีนกับพี่น้อง นะครับ อันนี้ห้อง ห้องปหนึ่งทุกคนเลยใช่ไหมครับนี่ ครูบอกไหม ตอนนี้เด็กน้อยนะครับรู้สึกว่าตื่นเต้นนะครับพี่น้อง
ตื่นเต้นหรือย้าน
อืมตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ ตอนนี้พระท่านให้นะครับมูลละบัตรฉีดฉีดพูดแล้วครับวันนี้ นะครับให้เซลแล้วผมมานะครับ ครับทุกวันนี้ทุกคนก็ต้องได้รับวัคซีนนะครับผมนะครับไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ นะครับ ให้ฉีดวัคซีนกันทุกคนนะครับ ผมก็เพิ่งได้สองเข็มพี่น้องนะครับฉีดสิไปฉีดฉีดเข็มเข็มสามอยู่ดอก บางคนฉีดไปหาเข็มก็มี อืม นะครับ นำโชคครับสู้ๆทุกคนสู้ๆนะครับ สู้ๆนะครับอืมไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ ก็จะได้ฉีดเนาะ จะว่ายางไปหม่องใดเนี่ย
หลายจุด
พี่น้อง สามจุดสี่จุดเหรอ นะครับ ผู้ปกครองยางน้ำลายลาย ครับ อ่านะครับจุดนี้แล้วก็ไปอีก อีกจุดหนึ่งจะได้ฉีดไหมเนี่ย <laughs> ใส่ด่านน้ำโชคอ่ะ โอ้ได้ออกมา
ไปแล้ว
ไปแล้วครับพี่น้องนะครับ ยางน้ำกลนกันลายลายปันเป็ดหน่อยแหละ
ไปผู้ปกครองก็เดินตาม
ไปเฮ้าผู้ ปกครองก็เดินตามนะครับ
พี่เตียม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  พี่เตียม ไหนน้ำโชคคือละติ
โอ้ ขึ้นลิฟต์ครับ ไปชั้นใดบุนี่ไปตามไปเรา <laughs> เกาะติดทุกสถานการณ์ โอ้ยหอบเลยซ้ำขั้นใดซ้ำนี่ก็ได้
สันซี
สั่นซี เฮ้ย อยู่สั่นซีพี่น้อง นะครับเดี๋ยวนี้ทุกคนก็ต้องได้ฉีดวัคซีนกันทุกคนนะครับผมบ่ว่าจะเป็นเด็กหน่อยผู้ใหญ่เด้อ นะครับ อย่างน้อยก็ อย่างน้อยก็สองเข็มนะครับ อืม นี่นำโชคในเข็มแรกนะครับ ฉีดไว้ดีกว่าไม่ฉีดนะครับพี่น้อง นะครับ ฉีดแล้วมันก็กันได้หลายเติบนะครับ ตอนนี้ชั้นสี่ของตึกนะครับพี่น้องครับ โรงพยาบาลบัวใหญ่นะครับ โชค นั่งหนุกไปนั่ง สู้ๆครับ สู้ๆสู้ๆลูก บ่เจ็บครับบ่เจ็บ ครับ นะครับห้องนี้เป็นห้องฉีดวัคซีนนะครับผม นะครับฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วนำโชคนะครับฉีดแล้วก็ย่างมาห้องนี้นะครับ ฉีดแล้วก็มาพักนะครับ กินน้ำ นะครับ อืม
ไปกินยาป่ะลูก
คนหลายๆพี่น้อง นะครับเด็กทุกคนฉีดวัคซีนแล้วก็มาพักห้องนี้นะครับผม ได้น้ำหนึ่งขวดแล้วก็ยาสองเม็ดนะครับมากินยาคนละเม็ดนะครับนั่งพักสามสิบนาทีนะครับค่อยกลับบ้านได้นะครับเสร็จแล้วคือเก่งแถวะ
เจ้าของบ่ล่ะ
บ่เจ็บเลยเนี่ยอีหลี
เจ็บบ่ครับ
บอกครับ
บ่เจ็บบ่ครับ
เอาอะไรมาหยิบไหม
ฮะ
เหมือนคนเอาเล็บมาหยิก
คือคนเอาเล็บหยิกนี่บ่
ครับลองเรียนติด
อ๋อกินน้ำหลายๆ
กินเยอะแล้ว
เพื่อกินยาเอาเก็บบัตรเอาบัตรประชาชนมานี่
สี่ขึ้นกิน
เอาบัตรประชาชนมานี่
ได้ยัง
บัตรไว้ยากินเม็ดกินเม็ดหนึ่งแล้วบ่เป็นยาสองเม็ดบ่หมอ
ถามครูไป
ฮะ
ได้เอากลับ
กลับเลยละหืมตอนนี้ฉีดเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนะครับวันนี้เป็นวันของนะครับฉีดวัคซีนของเด็กนะครับหลายโรงเรียนนะครับในบัวใหญ่นะครับเก่งมากครับ
ครูคะกลับได้เลย
อันนี้ครูประจำชั้นนะครับผมของน้องนำโชคนะครับอ่ะไปสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกลับแล้วนะครับนะครับเป็นยังไงเนี่ยครับฉีดวัคซีนครับ
เป็นจั่งใดครับ เจ็บบ่ครับ
ไม่เจ็บครับ
บ่เจ็บครับ
อืมเก่งแถววะ
เป็นจั่งใดเพิ่นฉีดมันเป็นจั่งใดคือมดกัดรึรึคือคนหยิกรึจั่งใด
คือคนหยิก
คือคนหยิกเคยถูกหยิกบ่
อ๋อบ่คือ บ่คือมดกัดเด้
<laughs>
ฮะ
มือการมันต้องฉีดบ่เขาลึก
เออ
อ่าฉีดเรียบร้อยแล้วครับผมวัคซีนเข็มแรกนะครับ
ร้อยแล้วไม่เจ็บ
บ่รู้ว่าเด็กน้อยฉีดจักเข็มนะ
สองจ้ะ
สองคือกันบ่
เข็มที่สองวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาค่ะ
ยี่สิบสี่พฤษภาเข็มที่สองโอเคนะครับ
ค่ะครูบอกแล้ว
อ่านะครับผม
ไปที่นี่เราไปตลาดต่อ
ตลาดต่อพี่น้อง
เนี่ย
ไปซื้อผักซื้ออะไรนี่แหละ
ครับตอนนี้มาซื้อไอติมครับ
เลือกกินครับ
ครับไปยังอยากกิน เค เอฟ ซี ป่ะนะพี่น้องตัวไหนตัวนี้เลยลูกนั่งรถตัวนี้ก็ได้ไหมอันนี้อันนี้เด้อนะ
ใครเกลียดหน่อย
เอออื
ใครเกลียด
ม
อร่อยจัง
ครับ เก็บแขนบ่
มาไม่เก็บ
บ่เก็บบ่ โอเค นะครับพามากิน เค เอฟ ซี นะครับผม คลิปนี้วันนี้นะครับ พาน้องนำโชคมาฉีดวัคซีนนะครับ นะครับ เข็มแรกนะครับผม
เบิกปากหรอก
อืม
มีการปากกินด้วย
ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับที่ให้น้องนำโชคฝากช่องเด้อพี่น้องเด้อนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องนี้นะครับผม
เอิ้นพี่น้องมากินนำ เอิ้นเพิ่นกินนำแหน่เด้อ
พี่น้องสิกินเบิดบ่
<laughs>
ฝากกดติดตามต้นวิมลชัย Official ด้วยนะครับ
ช่องนี้ยังก่อน
ลำเพลิน
ช่อง
ต้นวิมลชัย
ช่องต้นมีมนชัย Official
Official ครับ
ครับ นะครับฝากกดติดตามด้วยพี่น้องเด้อนะครับผม ช่องนี้บ่ค่อยได้อัปเดตจักเทียนะครับผมช่อง ของต้นเฮ็ดมาโดนแล้วล่ะนะครับ ช่องต้นวิมลชัย Official นะครับ นะครับรูปโปรไฟล์สุดสีฟ้านะครับผม ฝากพี่น้องกดแชร์ให้ในเด้อนะครับ กดติดตามให้แน่นะครับมื้อนี้พานำโชคมาฉีดวัคซีนครับนะครับพบกันคลิปใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทสกอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับลูก
สวัสดีครับ